ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับบริษัท เอท Dimension จำกัด กานิเย่เพียวแอคทีฟ อีซูซุดีแม็กซ์วีครอส บาร์บี้แฟชั่นนิสต้า
ดาราการ์ตูน
สนับสนุนโดย L'Oreal Total Repair ไฟว์ Isuzu D-Max V-Cross
แกงส้ม เป็นเด็กที่เขาเรียกว่ามีความเป็นผู้นำสูง แล้วก็เวลาเขาทำ กิจกรรมเนี่ย เขาเป็นคนที่ตั้งใจทำมาก แล้วก็เพื่อนๆก็จะให้เขาเขาเรียกว่า ให้เขาเป็นเป็นเป็นผู้นำในการทำ
แกงส้มเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนที่มีผลการเรียนดีต่อเนื่อง หก ปีต่อกันตั้งแต่ม หนึ่ง จนถึงม หก นะครับ จนได้รับพิจารณาให้รับรางวัลพระเกี้ยวเกียรติยศนะครับซึ่งเป็นรางวัลที่เด็กลูกบดินทร์ทุกคนเนี่ยใฝ่ฝันและปรารถนา มันคือรางวัลเรียนดีนั่นเองนะครับ จะเป็นเกียรติประวัติติดตัวต่อไป
ดาราการ์ตูนและพี่แอนทองประสมขอต้อนรับแกงส้มเดอะสตาร์ค่ะ สวัสดีค่ะแกงส้ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แอนครับ
โหว่าแต่ตอนเป็นเด็กเนี่ยเรียนเก่งขนาดนี้เลยเหรอ
ก็นิดนึงครับ
ไม่ได้แล้วอย่างนี้ต้องขอเคล็ดลับเรียนดีซะหน่อยแล้วแชร์มาเดี๋ยวนี้
ครับผมได้เลยครับ
ด้วยเวทมนต์แห่งดาราจงพาแกงส้มไปสู่โลกแห่งการ์ตูนให้ไวเลยค่ะ
แปลงร่าง แกงส้มซนแสบซ่า
ตามคำขอนะคะพี่แอนพามาล้วงเคล็ดลับทำอย่างไรจะได้เกรดดีๆหกปีซ้อนแบบแกงส้มพี่แอนเดานะคะแกงส้มเนี่ยจะต้องเป็นเด็กเนิร์ดหน้าห้องแน่ๆ
ครูครับครูครับ ล็อกสองฐานสิบกับล็อกสิบฐานสองนี่ต่างกันยังไงล่ะครับ
เอาไม่ได้เป็นเด็กเนิร์ดหรอกเหรอเนี่ย
อ่า ถึงตรงนี้แล้ว ใครสงสัยอะไรไหมจ๊ะ
คุณผู้ชมคะแกงส้มต้องยกมือถามครูแน่ๆ เอ้าทำไมไม่ยกมือ
ที่ไม่ถามเพราะว่าผมตั้งใจฟังครูสอนแล้วก็เข้าใจเลยครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เอาล่ะ เอาล่ะ วันนี้แค่นี้ อย่าลืมทำการบ้านมาส่งครูนะจ๊ะ
พวกเด็กเก่งๆที่พี่แอนรู้จักนะคะเขาต้องทำการบ้านทันทีที่ครูสั่ง
ไปพวกเราพักเที่ยงแล้วไปเล่นกัน
เฮ้ยทำไมมันไม่ได้เป็นอย่างที่พี่แอนคิดแล้วเนี่ย
สวัสดีครับพ่อ
เป็นไงลูก วันนี้เรียนสนุกไหม
ดีฮะสนุกทุกวันเลยครับ
อ้าวแล้วไปไหนล่ะน่ะ
ทำเพลงครับ
จะสอบอยู่แล้วนะ หนังสือหนังหาไม่อ่านหรือไงอ่ะ
โถพ่อแกงทำเพลงทุกวันนะครับ วันนี้ถ้าไม่ทำก็เดี๋ยวมันรู้สึกแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วแกจะอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนสักสองชั่วโมง ก็ทำอย่างนี้ทุกวันน่ะ ไม่ต้องอ่านเพิ่มแล้ว
แล้วก็ถึงเวลาสอบ
อืม อันนี้แหละ นี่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  เสร็จแล้ว
เร็วเวอร์อะ
เร็วเวอร์ อืมก็เสร็จแล้วอ่ะ
สอบเสร็จแล้ว ทีนี้ก็รอผลสอบ
อ้ายนี่อะไรกันเนี่ย
ฮะทำไมอะไรเหรอแม่
เฮ้ย ดูนี่สิ
โหแม่ไม่เห็นต้องตื่นเต้นเลย แค่เกรดเฉลี่ยสามกว่าเอง
ฮะ
ฮะอุ้ยทำได้ไงเนี่ย
ทำได้ยังไงอะน่ะ
แต่พี่แอนก็นึกไม่ออกเลยนะคะ ว่าแกงส้มไปติวหนังสือสอบตอนไหน เรียนหนังสือเสร็จกลับบ้านก็ทำเพลง แล้วได้ที่หนึ่งได้ยังไงอ่ะ
เคล็ดลับของผมเนี่ยคงอยู่ที่ว่าคือผมผมไม่เครียด แล้วก็คือเราสบายๆกับการเรียนนะฮะแล้วก็ทำความเข้าใจบทเรียนพอเราสบายๆเนี่ยมันก็จะสนุกกับทุกอย่างที่เราทำแล้วก็พอเราสนุกแล้วเนี่ยเราทำอะไรออกมามันก็จะได้ดีครับผม
อืม ก็จริงนะคะ ไม่ว่าเป็นเรื่องอะไร พอเราสนุกกับมันเราก็จะใส่ใจและเต็มที่กับมัน นี่นะแกงส้ม ทีแรกเนี่ยพี่แอนนึกว่าแกงส้มเรียนเก่งเพราะเจ้าสิ่งนี้
อุ้ยท้องร้องอย่างกับกลองดังอืมนมกล่อง My precious is mine <laughs> ฮ่าอิ่มอร่อยได้คุณค่า เฮ้ยแย่แล้วอ่ะแอบเอานมมากินตั้งเยอะเดี๋ยวพ่อกับแม่รู้ว่าเรากินเยอะเปลืองแน่เลยทำยังไงดีอ่ะอ๋อซ่อนกล่องนมดีกว่าไหนดีนะ ตรงนี้ไม่เอาอ่ะตรงนี้ดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่าตรงนี้แหละ
แม่ว่าแม่ซื้อมาเป็นลังเลยนะแล้วมันหายไปไหนหมดเนี่ย
บ่นอะไรจ้ะแม่
ก็นมกล่องนะสิไม่รู้ทำไมแม่ว่าแม่ใส่ตู้เย็นไว้เยอะเลยนะแป๊บๆก็หมดนะ
ก็คงจะลูกๆนั่นแหละ กำลังโตก็เป็นแบบนี้แหละ
เอ๊ะได้เวลาช่วยงานบ้านหรือยังนะ
ครับ
วันนี้แม่ให้เลือกใครอยากจะช่วยทำอะไรจ๊ะ
หนูล้างจานเองค่ะ
งั้นแกงส้มก็กวาดถูบ้านชั้นบนเหมือนเคยนะลูกนะ
โหวันนี้แกงขอทำความสะอาดข้างล่างก็แล้วกันนะครับเสร็จแล้วจะได้เล่นต่อเลย
ได้เลยจ้าขอแค่ลูกช่วยทำงานบ้านแต่ทำตรงไหนแม่ก็ชื่นใจทั้งนั้นแหละจ้ะ
<laughs> กวาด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 บ้านสะอาดชื่นใจชื่นใจไม่มีขยะเอ้าเฮ้ยแย่แล้ว
อ้าว ไม่ชอบทำงานบ้านซะแล้วเหรอคะ
เออชอบครับแต่ว่า ไม่น่าให้แม่ขึ้นไปทำชั้นบนเลยครับ
ห้องน้องแกงเนี่ยไม่ค่อยจะรกเลย เอ๊ะอะไรเนี่ย เอ้ยรามิหน้าล่ะน้องแกงถึงได้บริบูรณ์เอาบริบูรณ์เอาดบด้วยนมนี่เอง
หุยน่ารักจังเลยอ่ะทำไมไม่ไปมันติดพุงไม่ได้แล้วต้องลดความอ้วนด่วน
โห จากน้ำหนัก แปดสิบเก้า กิโล และตอนนี้แกงส้มน้ำหนักเท่าไหร่เหรอคะ
ตอนนี้เลยครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณหกสิบแปดครับผม
โอ้โห แล้วตอนนั้นลดน้ำหนักได้ยังไงอะคะ
ก็จริงๆเน้นการคุมอาหารนะฮะก็คือกินให้เป็นเวลาครับแล้วก็ไปวิ่งครับผม
อืม อย่างนี้นี่เอง ไม่ว่าจะเป็นช่วงเด็กเรียนดีหรือว่าเป็นเด็กตุ้ยนุ้ย ยังไงสิ่งที่ไม่เคยหายไปจากแกงส้มก็คือเสียงดนตรีและความสามารถทางศิลปะที่หลากหลาย ซึ่งพี่แอนจะพาไปพิสูจน์ในเบรกหน้าค่ะ ดาราการ์ตูน ดาราการ์ตูน
สนับสนุนโดยคนอคัพโจ๊ก
ตอนนี้นะคะเรายังอยู่กับดาราการ์ตูนค่ะ และหนุ่มมากความสามารถคนนี้น้องแกงส้มเดอะสตาร์หมดยังคะแกงส้มมีอะไรที่ซ่อนไว้ยังไม่บอกพี่อีกไหม
อืมก็น่าจะหมดแล้วนะครับมีร้องเพลงเล่นดนตรีเต้นเล่นละครวาดรูป
เดี๋ยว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 วาดรูปนี่ไม่เคยเห็นออกสื่อเลยนะคะ
อ๋อคือต้องบอกว่าผมเคยเรียนเอ่อสถาปัตย์มาก่อนก็เลยพอจะวาดรูปได้ครับผม
เจ๋งอ่ะงั้นโชว์เลย
ได้ครับยินดีครับ โอเคครับ อ่านี่ครับเสร็จแล้วครับผมนี่
อุ้ย นี่แกงส้มวาดให้พี่แอนเหรอคะ
ใช่ครับผมเป็นชื่อพี่แอนเลยครับอ้าวสวัสดีครับไม่เห็นเลยโอ้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
มันคือ วาดรูปแบบกราฟฟิตี้ครับใช่ครับ
ที่ชอบไปพ่นตามกำแพงบ้านคนอื่นนั่นเหรอคะ
ใช่ครับไม่ใช่ครับเป็นกำแพงว่างจริงๆแล้วเป็นกำแพงว่างครับผมตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้น
เป็นยังไงบ้างคะพี่แอนตัวจริงมาเซอร์ไพรส์เองเลยนะเนี่ย
ตกใจครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณพี่แอนมากครับผมที่โอ้โหเรียกได้ว่าเขินนะพูดอะไรไม่ออกแล้วครับ
ถามถึงเรื่องมุมมองในด้านศิลปะของแกงส้มดีกว่าว่ามันเป็นไงบ้างอะคะ
เรื่องของศิลปะเนี่ยนะครับคือมันเป็นอะไรที่มันมาจากความรู้สึกมากกว่านะฮะมันไม่มีกฎเกณฑ์อะไรมากมายหรอกครับอย่างที่บอกครับส่วนเรื่องฝีมืออะไรอย่างเงี้ยมันผมเชื่อว่ามันฝึกกันได้แล้วก็ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดอย่างที่ผมมีโอกาสได้เล่นละครเวทีเรื่องเลือดขัตติยา
อืม <laughs> ค่ะ
The Musical ครับก็ต้องไปฝึกมาเรียกได้ว่าฝึกใหม่เลยครับ
แล้วแกงส้มได้อะไรใหม่ๆจากการฝึกมาบ้างคะ
เยอะมากครับไปเรียนร้องใหม่นะครับเป็นร้องแบบ theater นะฮะ
ฮะแกงส้มที่เคยเป็นครูสอนร้องเพลงยังต้องไปฝึกร้องใหม่เลยเหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่าการเล่นละครเวทีเนี่ยต้องร้องแบบ theater อย่างที่บอกเพราะว่าต้องร้องให้แข็งแรงครับผม
แล้วร้องแบบ theater มันต่างจากร้องธรรมดายังไงล่ะคะ
ผมว่าผมขอร้องให้ฟังเลยแล้วกันนะครับอยู่ใน รุ่งอรุณของเรา อันนี้แบบป๊อปเป็นแบบ theater จะร้องอย่างนี้ครับ อยู่ใน รุ่งอรุณ ของเรา ซึ่งสังเกตได้ว่าความแตกต่างเนี่ยคือความแข็งแรงแล้วก็ช่องเสียงที่ใช้ครับผม
แล้วนอกจากเรื่องร้องเพลงที่ต่างออกไปแล้วเนี่ยยังมีการเตรียมตัวอะไรอีกไหมคะสำหรับเรื่องการแสดงละครเวที
คือเราต้องไปหา background ตัวละครมานะครับซึ่งในตัวละครเนี่ยคือเป็นทหารผมก็เลยไปอยู่กับพี่ๆทหารอากาศมา แกงส้มซนแสบซ่า ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
แถวหยุด
หนึ่งสอง โอ้ย โอ้ยสูงอ่ะโอ้ย
พร้อมไหม
ไม่ครับ
พร้อมไม่พร้อมก็ต้องไปนี่ไงไปแบบนี้
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
เออ หยุดทำไม
เออคือ
เอากลัวขี้หมาทำไมมันไม่กัดหรอกไปต่อเร็ว
ครับผม
โอ้โห ไปฝึกเข้มมากเลยนะคะนั่น
แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้ฝึกโหดเหมือนในการ์ตูนนะครับ
อุ้ย <laughs> โหดไปเหรอคะเนี่ย <laughs> เออ และแกงส้มไปฝึกอยู่นานไหมคะ
ก็ประมาณสามเดือนครับผม
อือหือ ถือว่านานนะคะเนี่ย แล้วนอกจากกล้ามจะขึ้นเป็นลูกๆแล้วเนี่ย มีอะไรที่เปลี่ยนไปอีกไหมคะแกงส้ม
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องบุคลิกครับผมเพราะว่าพี่ๆทหารในบุคลิกเขาดีมากก็จะได้ท่าเดินมาครับ
อ้าวเหรอ แล้วเมื่อก่อนแกงส้มเดินยังไงอะคะ ช่วยเดินให้พี่แอนดูหน่อยได้ไหม
เมื่อก่อนเลยครับก็จะเดินโยกๆหน่อยนะฮะมีความเป็นเหมือนเพนกวินนิดๆหนึ่งนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะฮะแต่ก่อนจะเดินอย่างนี้นะฮะ
อื ม โอ้โห น่าสงสาร แล้วตอนนี้เดินเป็นยังไงคะ
ตอนนี้แหละครับตอนนี้ก็เดินปกติฮะก็เดินเดินอย่างนี้ฮะ เดินอย่างนี้ฮะ โอ้โหอย่างกับเดินแบบนะฮะ
โห พี่แอนว่าไม่ใช่แค่ท่าเดินอย่างเดียวนะคะ บุคลิกของแกงส้มก็ดูเท่ขึ้นดู smart ขึ้นด้วย เหมาะกับบททหารที่ได้รับมากเลยค่ะ ถามจริงๆเลยค่ะว่ารู้สึกว่าบทนี้มันไกลตัวไหมคะ
ก็ตอนแรกที่รู้ว่าจะต้องมา cast เป็นบทนี้นะฮะต้องยอมรับว่าไกลตัวมากเพราะว่าเราเนี่ยอยู่กับดนตรีมานานมากแล้วก็คืออย่างเราเป็นทหารเนี่ยมากสุดก็ไปเรียนรอดอรักษาดินแดนนะฮะซึ่งอันนั้นก็เป็นสนุกสนานไป
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับก็เลยอย่างที่บอกครับเราต้องมีการไปอยู่กับพี่ๆทหารเขาเพื่อที่จะหาเรื่องราวของตัวละครครับผม
ทุ่มเทมากๆเลยนะคะเนี่ย แต่เวลาฝึกทหารมันจะต้องมีกฎระเบียบเยอะแยะเลยนี่คะ เวลาทำผิดก็มีลงโทษด้วย แล้วแกงส้มไม่อึดอัดเหรอคะ
จริงๆเรื่องการอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบอะไรเงี้ยครับคือผมค่อนข้างจะชินนะครับเพราะว่าที่บ้านเนี่ยกฎเยอะเหมือนกันครับ
อืม
น่ารักจังเลย
กินข้าวได้แล้วจ้า
น้องแกงช่วยกันเก็บของเล่นก่อน
แต่แม่เรียกกินข้าวแล้วอ่ะกินก่อนแล้วเข้ามาเก็บไม่ได้เหรอ
ไม่ได้นะมันเป็นกฎเล่นของเล่นเสร็จแล้วก็ต้องเก็บเดี๋ยวก็โดนลงโทษหรอก
ก็ได้ก็ได้
น่ารักจังเลย ฉันจะไปกินข้าวกับเธอนะจ๊ะ
อ้า
อ้าช่วยด้วย
แกงส้มมานี่
ไม่เอา
อย่าหนีนะ
ไม่หนีก็โดนตีสิไม่เอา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 
แกงส้ม แกงส้มหยุดนะ
ไม่
นี่แน่แกงส้มจับได้แล้ว
ก็พ่อจะตีนี่นา
ก็ต้องตีสิ ยื่นมือมาเร็ว
ไม่
รู้ไหมแกงส้มว่าพ่อน่ะตีทำไม
แกงแกล้งพี่
แล้วพ่อเคยบอกว่าไง
บอกว่าเป็นพี่น้องต้องรักกัน
แล้วมีอะไรติดใจสงสัยที่พ่อตีไหมลูก ทีหลังจะแกล้งพี่อีกไหม
<laughs> พ่อตามจับแกงให้ได้แล้วกัน
แกงส้ม
อืมเห็นแบบนี้เนี่ยแอบดื้อกับคุณพ่อนะคะเนี่ย
เห็นอย่างนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าสนิทกันมากๆกับคุณพ่อคือคุณพ่อเนี่ยเป็นทุกๆอย่างของผมเลยครับ
จะสนิทกันแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องสองพ่อลูกกันในเบรกหน้าค่ะ ดาราการ์ตูน ดาราการ์ตูน
สนับสนุนโดยนมเมจิ
กลับมาพบกับแกงส้มและดาราการ์ตูนค่ะก่อนหน้านี้นะคะเราคุยกันค้างไว้เรื่องความผูกพันของคุณพ่อกับแกงส้มใช่ไหม
ใช่ครับผมสนิทกันมากๆเลยครับคุณพ่อเป็นทุกอย่างจริงครับ แกงส้มซนแสบซ่า
มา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 หาพ่อมาเร็ว อึ๊บมา
พ่อครับพ่อพ่อ
เกือบไปแล้วนะ
พ่อนอกจากจะเป็นพ่อยังเป็นพี่ชายของผมด้วยครับ ลองใส่ตัวนี้ดูครับ โอ้โห ดูหล่อเฟี้ยวขึ้นเป็นกองเลย
<laughs> ยังกับเป็นเพื่อนน้องแกงอย่างนั้นแหละ
ใช่พ่อเนี่ยอย่างกับเพื่อนสนิทผมเลยครับ
แล้วอย่างเรื่องเพลงล่ะคะคุณพ่อมีส่วนช่วยยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกกันเลยว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนฟังเพลงคนแรกหลังจากที่ทำเพลงเสร็จนะฮะแล้วก็จะคอยคอมเมนต์นะครับแล้วรู้หรือเปล่าครับว่าโปรดิวเซอร์คนแรกของผมเนี่ยก็คือคุณพ่อนี่แหละฮะเรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างจริงครับ
ว้าวแล้วพอแกงส้มเข้าวงการคุณพ่อยังทำหน้าที่เป็นพ่อเป็นพี่เป็นเพื่อนอยู่อีกไหมคะ
ยังเป็นอยู่ฮะยังทำหน้าที่ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ
พ่อน้องแกงเหรอคะ จากกองถ่ายนะคะ คือน้องแกงเขาร้องไห้ไม่ได้
อ๋อเหรอครับ งั้นขอคุยกับน้องแกงหน่อยนะครับ
ฮัลโหลครับแกงครับพ่อ
ใจเย็นๆนะ แล้วแกงน่ะลองคิดไปตามที่ตัวละครคิด จินตนาการว่าถ้าพี่หนุ่มสันติสุขเป็นพ่อ และมีเรื่องแบบนี้กับพ่อของแกงน่ะจะทำยังไงหึ
ไม่รู้สิฮะ
ไม่เป็นไร พ่อเอาใจช่วยน้องแกงอยู่แล้วนะ ใจเย็นๆนะลูก สู้ๆ
ซึ้งจริงๆเลยนะคะคุณพ่อน่ารักจริงๆเลยค่ะเป็นทุกอย่างซะขนาดเนี้ยพี่แอนไม่แปลกใจเลยนะคะที่แกงส้มจะเป็นเด็กกตัญญูอย่างที่เราเห็นกันทีนี้มาดูบทบาทลูกน่าเลิฟของแกงส้มกันบ้างค่ะ
เฮ้ยไหวไหมเนี่ย
แม่ถอนหายใจเยอะไปแล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวนี้โรงพิมพ์เราน่ะงานน้อยไปเยอะเลยนี่นา นิดๆหน่อยๆคนเขาก็พิมพ์เองแล้วพ่อยังจะมาผ่อนเครื่องพิมพ์อีกราคาตั้งเท่าไหร่ฮะ
เดี๋ยวแกงช่วยเอง
ไม่ได้ เอาตังค์ลูกมาได้ไง นี่งานพ่อ พ่อต้องจัดการเอง
แกงมีแกงอยากช่วยให้แกงช่วยนะครับนะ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 
อ๋อก็ได้จ้าขอบใจนะลูกนะ
ก็ได้จ้ะ ขอบใจนะลูก
ยินดีด้วยนะเจ้ที่ทางอังกฤษเขาตอบรับแล้วอ่ะ
แต่พี่คงไม่ไปเรียนหรอกแกง เศรษฐกิจไม่ดีอย่างเงี้ย เกรงใจพ่อกับแม่น่ะ
ไม่ได้นะต้องไปนะถ้าเกิดจะเข้าไปเรียนต่อโทเนี่ยเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยเดี๋ยวแกงช่วยดูแลเอง
ไม่เอา ตัวเองอ่ะเป็นน้อง พี่จะมาให้น้องส่งเรียนได้ไง
เฮ้ยได้สิเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดเจ้ไม่สบายใจนะเดี๋ยวอีกหน่อยมีตังค์อ่ะค่อยเอามาคืนแกงก็ได้
ขอบใจนะแกง
โอ้โหแกงส้มน่ารักกับครอบครัวมากๆเลยนะคะ
ก็ต้องบอกว่าที่ผมมีวันนี้ได้นะครับก็เพราะว่ามีครอบครัวดีๆสนับสนุนอยู่ตลอดนะฮะอะไรที่ผมแบบพอจะช่วยครอบครัวได้เนี่ยผมก็ทำเต็มที่ครับผม
แล้วได้เจอกับที่บ้านบ่อยไหมคะ
จริงๆยากมากเพราะว่าผมก็ทำงานหนักคุณพ่อก็ทำงานหนักนะครับก็อาจจะมีเวลามาเจอกันได้น้อยมากจริงๆครับ
ถ้าอย่างนั้นนะคะ วันนี้พี่แอนขอถือโอกาสนำกำลังใจจากคุณพ่อมาฝากแกงส้มกันค่ะ ไปชมกันเลย
แกงส้มครับพ่อรู้นะว่าลูกทำงานหนักมากช่วงนี้ รู้ว่าเหนื่อย ยังไงก็แล้วแต่ สู้ๆนะลูก
ได้กำลังใจจากคุณพ่อแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะน้องแกงส้ม
ก็ขอบคุณคุณพ่อมากนะฮะยังไงก็จริงๆไม่ไม่ไม่ใช่แค่ผมนะฮะคุณพ่อเองก็ดูแลสุขภาพด้วยละกันเพราะว่างานคุณพ่อก็เยอะนะครับขอบคุณมากๆที่อ่ายังเขาเรียกว่าเป็นคุณพ่อเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นทุกๆอย่างแบบนี้เสมอน่ารักมากๆครับ
พี่แอนว่านะคะ เจอกันทาง วี ที อาร์ เนี่ยมันไม่เหมือนเจอกันจริงๆอะค่ะ งั้นพี่แอนขอเชิญคุณพ่อแกงส้มค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ไม่เห็นบอกเลยว่าจะมาโถ อ๋อ
ไหนๆคุณพ่อก็มาถึงนี่ทั้งทีนะคะ ขอคุยกับคุณพ่อหน่อยนะคะ คุณพ่อคะเห็นลูกชายตั้งใจทำงานขนาดนี้ปลื้มใจไหมคะ
ปลื้มใจนะ ปลื้มใจที่ลูกได้มีความมุ่งมั่น แล้วก็ตั้งใจทำงานแล้วก็ได้ก้าวมาถึงจุดนี้ ถือว่า
อื
ทำให้
ม
พ่อและครอบครัวมีความสุขนะครับปลื้มใจในตัวลูกคนนี้มาก
ค่ะ อ
โอ้โอ้
นะครับ
ืม ได้ยินคุณพ่อพูดแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงคะน้องแกงส้ม
คือเราคิดเสมอว่าเราทำอะไรก็ได้ไม่ให้ไม่ให้พ่อแม่เดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาการเรียนหรืออะไรก็ตาม
ค่ะ
เราก็ทำตรงเนี้ยต่อมาเรื่อยๆแล้วก็เรารู้สึกว่าเราได้รับโอกาสดีๆจากทางจากทางครอบครอบครัวแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำมันให้ดียิ่งขึ้นไปเพื่อให้เขาไม่ผิดหวังนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจทำครับ
ว้าว และถามคุณพ่อนิดนึงนะคะ จากเมื่อก่อนที่เราได้เจอลูกชายทุกวัน ตอนนี้ไม่ค่อยได้เจอเลย เคยมีน้อยใจลูกชายคนนี้บ้างไหมคะ
แรกๆน้อยใจมากคือแบบลูกเราเป็นอะไรหรือว่าเขาเป็นนักร้องแล้วเขาไม่อยากจะคุยกับเราอะไรเงี้ยฮะ
โอ้โห
ก็ก็ก็คิดไปต่างๆนานาแต่ว่าคือวันวันนั้นที่ไปหาที่คอนโดนะครับ
ค่ะ
คือเห็นสภาพแล้วรู้คำตอบเลยฮะว่า
<laughs>
รู้สึกแบบ มองหน้ากับแม่แล้วก็ ในใจก็บอกตัวเองได้คำตอบแล้ว หลังจากนั้นมา อาการน้อยใจหายเป็นปลิดทิ้งเลย
อืม ตอนนั้นแกงส้มรู้ไหมคะว่าคุณพ่อน้อยใจ
ครับ
เรารู้แล้วแหละว่าว่าเขาน้อยใจแต่ว่า เราก็ไม่เป็นไรครับทำงานของเราเต็มที่เราก็หวังว่าเออมันเป็นช่วงอายุของเราเราก็อาจจะต้องห่างครอบครัวสักนิดแต่ว่ามันก็เพื่อที่ทำให้เขาเนี่ยได้ได้มีชีวิตที่เป็นอยู่ดีขึ้นอย่างน้อยเราไม่เราเราไม่เป็นภาระกับเขาเนี่ยเขาก็สบายขึ้นแล้วครับ
ค่ะ เห็นลูกประสบความสำเร็จแบบนี้คุณพ่อภูมิใจอะไรในตัวลูกชายคนนี้ที่สุดคะ
พ่อภูมิใจเข้ามาตลอดตั้งแต่ตั้งแต่เล็กจนโตเลยครับ แล้วก็คิดเหมือนกันว่าสักวันหนึ่งเขาต้องมายืนตรงนี้แต่ไม่คิดว่าจะมาได้ถึงขนาดนี้ ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจและปลื้มใจสุดๆแล้วก็อยากจะบอกลูกว่า พ่อแม่ครอบครัวของเราเนี่ย รักลูกและเป็นห่วงลูกสุดหัวใจเลยครับ
ครับอืม
อืมฟังแล้วซึ้งจริงๆเลยนะคะแล้วแกงส้มล่ะคะมีอะไรจะบอกกับคุณพ่อไหม
ก็อยากจะบอกว่าเอ่อเราจะทำเต็มที่เพื่อให้ครอบครัวดีขึ้นแล้วก็รวมไปถึงเราจะพยายามเขาเรียกว่าหาเวลากลับไปอยู่ครอบครัวเยอะๆยังไงก็อย่าเพิ่งน้อยใจดูแลกันดีๆแล้วกัน
ปลาบปลื้มในความรักความอบอุ่นของครอบครัวชัยอัดไปด้วยเลยนะคะเนี่ยวันนี้ลาไปก่อนสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่กลับมาเวลาเดิมนะคะน้องๆสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ชุดเป๊ะ หน้าเป๊ะ ผมเป๊ะ อุ๊ย ผมแตกออกมาช่อหนึ่งค่ะ อืม มาติดตามความเป๊ะเวอร์ของโบวี่ได้ในดาราการ์ตูนค่ะ